ยี่สิบสอง จังหวัดเตรียมเจอฝนหนัก ระวังลมกระโชกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายว่าวันนี้บริเวณประเทศไทยในทุกภาคจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรงมากขึ้นและร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นในบริเวณทะเลอันดามันและมหาสมุทรแปซิฟิก จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างแล้วในวันนี้จะมีพื้นที่ใดที่จะได้รับฝนตกหนักตกแรงกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตามโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยอ่าวไทยและภาคใต้ เมื่อมองจากโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณประเทศสปป.ลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักรวมถึงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยปริมาณน้ำฝนจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะโดยจะมีฝนตกหนักแบบยาวๆต่อเนื่องหลายวันโดยพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีลมกระโชกแรงรวมถึงจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุทัยธานีสระบุรีลพบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จันทบุรีตราดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงา กระบี่ภูเก็ต ตรัง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยในบางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม รวมถึงหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อีกทั้งทางกรมอุตุนิยมวิทยายังให้กราฟิกพื้นที่ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรี ตราด พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และในวันพรุ่งนี้ เมื่อมองจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลอันดามันเริ่มสลายตัวลง ทำให้การพัดพาของมรสุมไม่ถูกดึงดูดเอาความชื้นไป ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา ภาคเหนือของไทย และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จึงทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงในบางพื้นที่กันแบบยาวๆต่อเนื่องหลายวัน ส่วนพายุซงดาที่อยู่ใกล้กับบริเวณประเทศญี่ปุ่นตอนล่าง มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปในบริเวณประเทศจีนตอนกลาง และไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ส่วนพายุอีกหนึ่งลูกที่อยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ตอนบน จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเข้าสู่หมู่เกาะไต้หวัน แต่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนกลางเช่นกัน ซึ่งพายุทั้งสองลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะส่งผลกระทบทางอ้อม ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ก่อนล่วงหน้า พร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทุกวัน ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย อีกทั้งในช่วงนี้มีฝนตกโปรยปรายลงมาในหลายพื้นที่ขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนเนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ